เก <Get> ตไหมเรื่องเนี่ยโมเลงรู้เดี๋ยวให้ดูอีกอันหนึง่งเป็นโรงโล,คละครเรื่องคือมันดำเนินในโรงโล,ล,ละครนะพี่ไม่เคยดูพระเอกเป็นมันตัองแล้วพระเอกเมื่อกี้ที่ไปกดตัวท็อป,ะปลลอะนะพระเอกเมื่อกี้เป็นใครมันมาสมาัครไม่ไอ้พี่ว่าแบบเราเราอคนทอ่ะคือใครก็คนเดียวกับพระเอกอ๋อคนเมื่อกี้เหรอที่มันเขียนเรื่องอะนะที่มันพิมพ์เรื่อง คนละมันเล่าเรื่องมันเล่าเรื่องเล่าเรื่องอดีต